สวัสดีครับ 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 ชาวราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมนะครับ ผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมขอบคุณมากนะครับ ที่ยังติดตามอยู่ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ที่ยังติดตามอยู่ และขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ออกไปในแนวขวางโลกนะครับก็อย่างที่บอกว่าถ้าไม่พอใจก็ไปดู channel อื่นนะครับ ถ้าไม่พอใจไปดู channel อื่นเลยนะครับ เพราะว่า คือถ้า ไม่มีความสุข ถ้าเข้ามาดูแล้วมันโอ้โหมันจะขาดใจมันแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วคือแบบโอ้อะไรอย่างเงี้ยก็ไป channel อื่นนะครับ ผมแนะนำคุณเลยว่าให้คุณไป channel อื่น เพราะ channel อื่นเขาพูดเพราะกว่านี้ และเขาดูดวงแม่นกว่าผมหลายสิบเท่า นะครับ ไป channel อื่นนะครับ เชิญนะฮะอันนี้ผมบอกถึงชาวราศีสิงห์บางคนนะครับ โอเคครับ เดือนนี้ชาวราศีสิงห์ในเดือนตุลาคม เป็นอย่างไรนะครับ ราศีสิงห์คือผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคม เดือนนี้เดือนตุลาคมชะตาชีวิตทางด้านการงานการเงินและความรักจะเป็นเช่นไร ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ เดือนที่แล้วผมพลาดไปพลาดคือ งานผมยุ่ง ผมก็เลยไม่ได้อัพคลิปนะครับ ก็เดือนนี้ก็จะกลับมาอัพเหมือนเดิมนะฮะ เอาการงานก่อน การงานชาวราศีสิงห์ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรมา เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณนะครับ ในการเริ่มต้นคืออะไร เริ่มต้นโปรเจกต์งาน เริ่มต้นที่จะทำธุรกิจ เริ่มต้นอะไรต่างๆ ที่คุณคิดว่ามันเหมาะสมกับคุณ และจะสามารถ ช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวและตัวคุณได้ในอนาคต ถ้ากำลังหางานรีบหาซะ มีแนวโน้มที่ดีที่จะได้งาน ส่วนถ้ามีการงานอยู่แล้ว หรือว่ามีธุรกิจอยู่แล้ว เดือนนี้ได้ไพ่ดี เดือนนี้ได้ไพ่ดีที่มีความเหมาะสมที่จะได้เริ่มต้นหรือว่าได้ทำงานอย่างมีความสุขสนุกสนาน แล้วก็ เหมือนภาวะหลาย ๆ อย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานที่มันไม่สบายใจที่ผ่านๆมาเนี่ย มันเริ่มผ่อนคลายลง ดูเหมือนว่าจะมีผู้ใหญ่ ดูเหมือนว่าจะมีผู้อาวุโสในที่ทำงาน หรือว่ามีใครสักคนที่ค่อนข้างมีประสบการณ์ในการงานมากกว่าเรา ที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกับเรานะเขามาโอบอุ้ม หรือเขามาช่วยเหลือ เขามาชี้แนะ เขามาดูแลเรา เวลาที่เราเดือดร้อน หรือว่าถ้าสมมุติว่าเรากำลังเดือดร้อนเนี่ยเราไปหาคนประเภท ถ้าเรากำลังเดือดร้อนในการงานเนี่ย หรือว่าเราต้องการคำปรึกษาที่เกี่ยวข้องกับการงาน หรือธุรกิจที่เราทำอยู่เนี่ย ไปหาคนประเภทอย่างที่ผมว่าคืออายุมากกว่าเรา หรือถ้าเขาไม่อายุมากกว่า ก็ขอให้เขามีประสบการณ์ในการทำงานที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกับเรา หรือประเภทการงานธุรกิจประเภทเดียวกับเรา ที่เขามีประสบการณ์มากกว่าเรา ให้เราลองไปคุยกับเขา เขาจะให้คำปรึกษาเป็นอย่างดี ให้คำชี้แนะเป็นอย่างดีนะครับ เดือนนี้ไพ่การงานมันเป็นไพ่ดี มันหมายถึงการทำงานอย่างสนุกสนาน และทำงานอย่างผ่อนคลาย ถ้าเดือนก่อนๆมันแย่มา เดือนนี้จะซอฟลงไปเยอะ ซอฟคือเบาเบาลงไปเยอะ ทำให้เรารู้สึกสบาย การงานเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนอย่างที่ผ่านๆมาบางทีบางคนนะอาจจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวข้องกับการงานด้วยมีเรื่องดีๆหมายถึงอะไรอาจจะมีอะไรเข้ามาหรือว่ามีงานนำเสนอเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่างานตรงนี้เราทำได้ขอทำเองแล้วก็เป็นโอกาสที่จะได้สร้างผลงานเป็นโอกาสที่จะได้สร้างอะไรต่างๆสร้างเครดิตนะครับสร้างเครดิตสร้างอะไรต่างๆมากมายที่เกี่ยวข้องกับการงานในทิศทางที่ดีถ้าคาดหวังอะไรที่เกี่ยวกับการงานในเดือนนี้จงรีบลงมือซะจงรีบนะครับจงรีบลงมือซะ ไพ่ดีมันขึ้นมานะครับ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินนี่คุณมีภาวะใช้จ่ายเยอะแยะหรือเปล่าคุณมีภาวะกระเป๋าแห้งหรือเปล่านะครับเพราะเดือนนี้ คาดหวังอะไรกับเรื่องการเงินไม่ค่อยได้นะครับคาดหวังอะไรกับเรื่องการเงินไม่ค่อยได้ เพราะว่าบางทีเนี่ย เรางานเราอาจจะดีใช่ไหมธุรกิจเราอาจจะดีขึ้นตามที่ไพ่ใบแรกบอกแต่ว่าภาวะการใช้จ่ายภาวะการเงินภาวะหนี้สินเรายังมีอยู่เรายังปลดสิ่งนั้นไม่ได้เรายังต้อง คือพูดง่ายๆคือเรายังต้อง วุ่นวายกับเรื่องการเงินอยู่นะครับวุ่นวายในที่นี้คือวุ่นวายในทางไม่ค่อยดีนะคือมันอาจจะเหนื่อยในการหมุนเงินเหนื่อยในการหาเงินแล้วก็พอได้เงินมาเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เก็บไม่ค่อยได้ใช้ส่วนมากจะต้องเอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นอย่างหนี้อย่างค่ารถค่าบ้านแล้วก็ส่งลูกเรียนแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในครอบครัวที่มันจำเป็นนะครับคือเราไม่จ่ายก็ไม่ได้เราไม่ให้เขาก็ไม่ได้เพราะเราเป็นหนี้เป็นสินเขาอยู่หรือว่าบางทีเดือนนี้ หาเงินไม่ทันใช้นะครับถ้าคุณเป็นคนประหยัดคุณเป็นคนใช้สอยประหยัดคุณไม่ฟุ่มเฟือยเนี่ย ก็น่าจะพอเอาตัวรอดไปได้นะใช้คำว่าเอาตัวรอดดีกว่านะครับเพราะว่าภาวะการเงินไพ่มันออกมาไม่ค่อยดีแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนฟุ่มเฟือย คุณเป็นคนใช้จ่ายเกินตัว ก็บอกเลยว่าเดือนนี้การเงินคุณเหนื่อยแน่ๆการเงินคุณเหนื่อยแน่ๆยุ่งยากวุ่นวายแน่นอนนะครับ ประคับประคองหน่อยนะครับเดือนนี้แม้ว่า รถกับข้าวจะขี่ผ่านไปนะครับทำให้เสียงแทรกเข้ามาแม้ว่า การงานจะดีนะครับการงานจะดีการงานจะค่อนข้างผ่อนคลายแต่ว่าการเงินยังตึงอยู่ยังแย่อยู่นะครับค่อนข้างอึดอัดอยู่นะครับอดทนหน่อยนะครับ แล้วก็ ความรักล่ะ ความรักในเดือนนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ คิดจะเริ่มต้นใหม่กับใครหรือเปล่าคิดจะเปิดตัวแฟนหรือเปล่าคิดจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆกับใครหรือเปล่าไพ่ดีนะไพ่ดีแต่ใช้คำว่าแต่อะไร ไพ่ดีแต่ว่ามันมีลักษณะของ ภาวะรักที่ซ่อนเร้นและสับสนปนเปื้อนอยู่ แม้ว่าไพ่มันจะดีนะครับแต่ว่ามันมีไพ่ที่ไม่ดีประกบขึ้นมาด้วยก็เลยอยากจะบอกว่าบางคนนะถ้าเป็นคนที่ความรัก สดใสอยู่แล้ว หรือว่าเป็นความรักมีความรักดีๆอยู่แล้ว ไม่มีปัญหามือที่3นะ ผมคิดว่าเดือนนี้ความรักคุณแจ่มใสราบรื่น สดชื่น แล้วก็อาจจะมีข่าวดี หรือว่ามีอะไรที่มันเป็นมงคล หรือว่ามีอะไรสักอย่างที่ทำให้แบบคนอื่นรับรู้ว่าคุณมีความสุขกับความรักตรงนี้นะครับ แล้วก็บางคู่เนี่ยถ้าเพิ่งเริ่มคบหากันเนี่ยอาจจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ หรืออาจจะมีการตกลงที่จะเป็นแฟนกันแบบจริงจังนะครับ รวมๆแล้วมันเป็นสิ่งดีๆ แต่กรณีที่ผมบอกคือทำไมมันมีเรื่องราวซับซ้อนซ่อนเร้นปนมาด้วย เพราะว่ามันมีไพ่อยู่ใบหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ รักสามเศร้า ชู้สาว แล้วก็รักที่ซ่อนเร้น ผมไม่รู้นะว่ากรณีนี้จะเกิดขึ้นกับใคร แต่คิดว่าต้องเกิดแน่ บางทีมันมีกรณีของรักซ้อนอยู่ด้วย รักที่วุ่นวายยุ่งเหยิง จำได้ไหม จำคลิปได้ไหม คลิปที่บอกว่าความรักของชาวราศีสิงห์โดยรวมอีก3เดือนก่อนหมดปีนะ มันจะยุ่งเหยิงวุ่นวาย มันจะมีอีลุงตุงนางมากมาย นี่แหละ ผมคิดว่ามันยังอยู่ มันต้องไม่ใช่มันไม่ใช่ยังอยู่หรอกถ้าใครไม่เคยดูคลิปนี้ไปย้อนดูคลิปนี้ได้นะครับความรักที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายของชาวราศีสิงห์ในอีก3เดือนสุดท้ายของปีนี้ มันต้องอยู่ แม้ว่าจะสุขแค่ไหนแต่ความรักที่ยุ่งเหยิงวุ่นวายสำหรับบางคนนะใช่ครับว่าสำหรับบางคนเนี่ยมันยังต้องอยู่ ปั่นป่วนวุ่นวายยุ่งเหยิงไม่รู้จะเอายังไงนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะถ้าตัวเราตัดได้ถ้าตัวเรา อย่างที่ผมบอกไงว่าถ้าภาวะรักสามเศร้าเนี่ยไม่เคยทำให้ใครมีความสุขและจบไม่สวยเพราะฉะนั้นถ้าตัดได้จงตัด นะครับโอเคนะครับจะไม่ยืดเยื้อ ยืดยาวนะครับขอบคุณมากครับสำหรับชาวราศีสิงห์ที่ยังติดตามนะครับและก็บอกไว้นะครับสำหรับชาวราศีสิงห์คนไหน ที่ไม่พอใจนะครับ ถ้าคุณไม่พอใจก็ไม่ต้องดูแค่นั้นเองนะครับเปลี่ยนไปดูช anel อื่นง่ายที่สุดสำหรับคุณนะครับ ไม่ต้องมาตามด่าผมนะครับไม่ต้องมาตามด่าผมถ้าจะตามด่าผม add ไลน์มา add ไลน์มาหาผมแล้วมาด่าผมด่ากับผมเลย2คนนะผ่านทางไลน์นะครับไม่ต้องด่าเพื่อประจานตัวเองผ่านทาง YouTube นะครับนะครับไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์เพื่อประจานตัวเองนะครับนะโอเคนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โชคดีนะครับบ๊ายบาย